สวัสดีครับ ผมบอลจากพัทิลาไอทีนะครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสไปติดตั้งตัวกล้องนะครับกับรถ Subaru Forester นะครับคันนี้ เป็นรถ SUV นะครับ ด้านบนจะมีกล้อง iSight คู่อยู่นะครับ คันนี้เราเลือกการติดตั้งแบบใช้ชุดฟิวส์ tap ซ่อนสายนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องมาทำชุดฟิวส์ tap กันก่อน คันนี้เราใช้ฟิวส์ญี่ปุ่นนะครับ เพื่อให้มันเป็นมาตรฐานเดียวกันกับตัวรถนะครับ เมื่อทำฟิวส์เสร็จแล้วเราก็จะเข้าไปเช็คตำแหน่งของฟิวส์กันนะครับว่าใน Subaru Forester คันนี้ เราจะใช้ฟิวส์ตัวไหนในการทำฟิวส์ tap สำหรับกล้องติดรถยนต์คันนี้ เมื่อเข้าไปวัดตำแหน่งแล้วนะครับ ก็จะเตรียมช่องทางสำหรับการเดินสาย ครับว่า เวลาสายเดินมาจากตัวกล้องด้านบนแล้วเนี่ย สายจะเดินมาช่องไหนบ้างนะครับ แล้วก็จะต้องเปิดคอนโซลด้านไหนเพื่อที่จะ เก็บสายซ่อนสาย เราจะใช้อุปกรณ์เฉพาะนะครับ จะไม่มีการใช้คัตเตอร์ไปงัดแงะทำให้ตัวรถเป็นรอยนะครับ แล้วก็ การทำงานก็จะ รื้อตัวรถให้น้อยที่สุดนะครับ ชิ้นส่วนไหนไม่จำเป็นต้องรื้อต้องงัด ก็จะไม่ทำ นะครับ เอาแค่นี้นะครับ แล้วก็ ทีนี้เราก็จะใส่ชุดฟิวส์ tap ละ ชุดฟิวส์ tap ของคันนี้นะครับทำหน้าที่แค่ในส่วนของการซ่อนสายเอาไว้นะครับ ไม่ได้ทำในส่วนของการบันทึกจอดนะ ถ้าการบันทึกจอดเนี่ยต้องใช้สาย hardwire kit แล้วสาย hardwire kit เนี่ยก็จะต้องมาต่อกับฟิวส์ tap อีกทีหนึ่งนะครับ เราจะไม่ทำโดยการเอาปลายสายไฟของ hardwire kit เนี่ยไปเสียบเข้ากับตัวฟิวส์หรือไปพันขาฟิวส์ จะใช้ชุดฟิวส์ tap ทั้งหมดนะครับ คันนี้นะครับ คันนี้เข้าเรื่องก่อน คันนี้เดินแบบปกติฟิวส์ tap ทำตัวซ่อนสายไว้อย่างเดียวนะครับ ก็คือเราทำช่องจุดบุหรี่ให้ใหม่นั่นแหละ อีกอันหนึ่งสำหรับซ่อนไว้ด้านล่าง สายจะได้ไม่ต้องไปเสียบอยู่ตรงคอนโซลให้เกะกะนะครับ แต่สำหรับคนที่ต้องการจะให้กล้องทำงานตอนที่จอดรถดับเครื่องด้วย ก็ต้องใช้ชุด Hardwire Kit อีกชุดหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ ทำชุดฟิวส์ tap ต่อสายกราวเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนจะทำขั้นตอนต่อไปเนี่ย เดี๋ยวจะดูฟิวส์แล้วก็เช็คไดอะแกรมก่อนนะว่า เราจะใช้ฟิวส์จากตัวไหนของรถเนี่ย มาทำเป็นฟิวส์ tap ให้กับตัวกล้องนะครับ ในขั้นนี้นะครับ ต้องใช้ความเข้าใจนะครับว่าเวลาเราดูไดอะแกรมแล้วเนี่ย สัญลักษณ์ของตัวฟิวส์ที่เราจะใช้เนี่ยคือตัวไหน ถ้าไม่เข้าใจนะครับ ดูจากคู่มือประกอบนะครับ แล้วก็ใช้อุปกรณ์หรือปากคีบฟิวส์เนี่ยดึงฟิวส์ตัวที่เราต้องการออกมา แต่ก่อนที่ผมจะดึงฟิวส์ออกมาเนี่ย ผมก็จะมีตัว เช็คไฟอีกตัวหนึ่งนะครับว่า เราจะใช้ฟิวส์ตัวนี้ ทำงานตามสวิตช์กุญแจของรถหรือเปล่านะครับทำตามสวิตช์ push start ของรถไหม ถ้าทำตามสวิตช์ push start ของรถตรงกับไดอะแกรมที่รถระบุ เราก็สามารถใช้ฟิวส์ตัวนี้ได้นะครับโดยที่เราไม่ต้องไปกังวลว่าเราจะใช้ผิดตัวหรือมันจะทำงานผิดรูปแบบนะครับอันนี้ก็เป็นการ safety ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนอกจากเราจะดูไดอะแกรมแล้วเรายังต้องเช็คไฟด้วยนะครับแล้วก็ ดึงฟิวส์ตัวที่เราต้องการออกมาเพื่อประกบกับชุดฟิวส์ tap นะครับแล้วก็เสียบสายเข้าไปให้เหมือนเดิม เมื่อฟิวส์ tap พร้อมแล้วเนี่ย เราก็จะเตรียมการเดินกล้องนะครับ เพื่อที่จะติดกล้องในตำแหน่งที่ มองเอาไว้หรือตกลงกับลูกค้าไว้ว่าเราจะติดกล้องตำแหน่งนี้นะตำแหน่งนี้นะ นะครับ สังเกตดีๆนะครับผมจะใช้หัวชาร์จมาตรฐานที่มาจาก กล้องเองนะครับเสียบเข้ากับตัวชุดฟิวส์ tap ที่เราสร้างขึ้นมานะครับโดยไม่มีการไปดัดแปลงบัดกรีอะไรทั้งนั้นเลยนะครับยังใช้สายชุดมาตรฐานของเขาอยู่ทั้งหมด เพื่อกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นสำหรับลูกค้านะครับดังนั้นเวลาลูกค้าใช้งานชุดฟิวส์ tap เนี่ยจะได้มั่นใจว่าข้อที่1เลยเราไม่ใช้ฟิวส์มั่ว เรากำหนดตัวฟิวส์ที่ต้องการนะครับแล้วก็ดูไดอะแกรมเช็คไฟ แล้วก็เลือก ตัวฟิวส์ที่ เป็นฟิวส์ที่เป็นมาตรฐานญี่ปุ่นมาใช้นะครับแล้วก็ใช้อุปกรณ์มาตรฐานที่มากับกล้องทั้งหมดนะครับ ตอนนี้มาดูการติดตั้งตัว กล้องกันนะครับผมก็จะใช้ตัวแผ่นสุญญากาศนะครับหรือแผ่น non static ที่เขาให้มากับตัวกล้องเนี่ย ติดไปก่อนนะครับก่อนที่เราจะเอากล้องติด 3M ไปกับกระจกเราก็จะติดบนตัวฟิล์มตัวนี้นะครับ ก่อนจะติดทุกครั้งก็จะมีการทำความสะอาดพื้นผิวทุกครั้งนะครับ เมื่อเราติดกล้องไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะเป็นส่วนของขั้นตอนการเก็บสายไฟละ เราก็จะเริ่มเก็บสายไฟก่อนนะครับในที่นี้ก็จะเลือกใช้พวกท่ออ่อนเทปผ้าพันสายไฟนะครับเพื่อเก็บงานตัวนี้ เวลาลูกค้าใช้งานเนี่ยมันก็จะได้มีอายุการใช้งานที่ทนทานแล้วก็ดูสวยงามไม่ดูแบบเกะกะหรือแปลกปลอมบนหน้ารถนะครับตอนนี้เราพันเทปผ้าก่อนนะครับพอพันเทปผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเริ่มจัดสายแล้วก็ ปรับสายด้านขึ้นด้านบนนะครับโดยที่ ของ Subaru ตัว Forester เนี่ย ก็จะไม่ให้สายเนี่ยไปบัง EyeSight หรือเอามือไปโดนตัวกล้อง EyeSight ทั้งสองข้าง นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่กลุ่มลูกค้าที่ใช้ Subaru Forester กังวลว่าเราจะไปโดน EyeSight สายจะไปขวาง EyeSight ทำให้รถทำงานผิดปกติไหมนะครับอันนี้ก็ต้องค่อยๆทำนะครับแล้วก็จัดสายให้มันไม่เกะกะ ส่วนสายนะครับเราก็จะเดินชิดขอบด้านบนนะครับด้านบนก็จะ ใช้ท่ออ่อนนะครับในการกำหนดตัวสายไม่ให้มันหล่นลงมานะครับจะไม่ใช้การเอาสายของกล้องติดรถยนต์มามัดกันเป็นปมนะครับแล้วก็ยัดเอาไว้จะไม่ทำอย่างนั้นนะครับเสร็จแล้วก็จะเดิน มาที่เสา A นะครับเสา A นี้เดินได้2แบบนะครับเราจะเดินอ้อม Airbag หรือเราจะเดินลอดใต้ Airbag ก็ได้นะครับเพราะว่ารถรุ่นใหม่เนี่ย ส่วนใหญ่ Airbag มันจะสั้นตรงนั้นมันจะมีแค่ห่างของ Airbag อย่างเดียวแต่ถ้าเกิดลูกค้าบอกว่าอยากจะเดินอ้อม Airbag ก็แกะเสา A แล้วเดินอ้อม Airbag ได้เช่นเดียวกันนะครับส่วนขอบยาง ก็ ดึงออกนะครับเพื่อเดินสายไฟไว้ด้านในนะครับสายไฟที่เดินอยู่เนี่ยจะดันไว้ใต้ตัว ม่าน Airbag ทั้งหมดนะครับเพื่อให้การทำงานของ Airbag นะครับกับสายของกล้องเนี่ยจะได้ไม่เป็นผลกระทบต่อกันนะครับแล้วก็จะเดินยาวไปยังห้องโดยสารด้านหลังส่วนด้านหน้าก็เดินลงมาเก็บด้านล่างนะครับตรงที่เราวางหัวชาร์จเอาไว้นะครับในการเก็บ ตัวหัวชาร์จเนี่ยก็จะต้องคิดอีกว่า เมื่อเราเก็บหัวชาร์จแล้วเนี่ย ลูกค้าจะ maintenance หรือจะซ่อมบำรุงเนี่ย จะได้ซ่อมบำรุงได้ง่ายนะครับจะวางตำแหน่งไหนดีที่ลูกค้าสามารถ ดึงออกมาดูได้ง่ายหรือแกะได้ง่ายนะครับ ถ้าเราบอกว่าเฮ้ยเราอยากจะซ่อนให้มันมิดชิดอย่างเดียวจริงๆซ่อนง่ายมากซ่อนยัดลงไปข้างล่าง แต่เวลารื้อเยอะนะครับอันนี้เราก็เก็บในจุดที่ลูกค้าสามารถ แก้ไขได้นะครับแล้วก็ สามารถดูได้ง่าย ก็ เก็บสายไว้ด้านล่างนะครับการเก็บสายก็พันด้วย cable tie อีกสีหนึ่งนะครับเพื่อให้เป็นจุดสังเกตทีนี้มาดูด้านหลังกันเราเดินสายไปยังตัว ฝาหลังนะครับก็ค่อยๆเดินไป นะครับแล้วก็เก็บไปตามขอบทั้งหมดสังเกตนะครับผมจะใช้ตัวพลาสติกเก็บสายทั้งหมดนะครับจะ ไม่ได้ใช้ไอ้พวกคัตเตอร์หรืออุปกรณ์อื่นๆทีนี้มาดูตอนท้ายนะครับคนที่ซื้อกล้องติดรถยนต์มาส่วนใหญ่เนี่ย จะ ยอมแพ้ตอนเดินกล้องด้านหลังนะครับเพราะว่า ไม่รู้จะเดินสายไปยังไงไม่รู้จะเอาออกไปทางไหนนะครับ ในการนี้เรา เดินออกมาตามระบบของตัวรถนะครับแล้วก็เดินผ่านท่อยางของฝาหลังนะครับเพื่อป้องกันสาย ขาดในนะครับแล้วก็ให้มันมีความยืดหยุ่นเวลาที่เราเปิดฝาปิดฝาเปิดฝาปิดฝาเพราะกล้องติดตั้งอยู่บนกระจกด้านหลังนะครับ ดังนั้นก็ต้องค่อยๆร้อยผ่านจุดต่างๆไปนะครับแล้วก็เก็บสายให้เป็นระเบียบนะครับไม่นิยม ยัดเอาไว้เป็นก้อนนะครับ พอเรากำหนด จุดที่จะติดตั้งกล้องหลังเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เชื่อมกล้องหลังเข้ากับตัวสายนะครับแล้วก็เก็บสายให้เรียบร้อย แล้วเราก็เก็บเข้าตามช่องสายของตัวรถก่อนที่จะปิดกาบหลังนะครับ กรณีรถที่ไม่มีกาบหลังนะครับก็จะเดินเข้าท่ออ่อนแล้วพันเทปผ้าเก็บไว้ให้ นะครับเช่นเดียวกัน ทีเนี้ยก็เป็นการเสร็จสิ้นการติดตั้งรถคันนี้แล้วนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจงานติดตั้งแล้วต้องการงานติดตั้งแบบถึงบ้านนะครับสำหรับ พื้นที่กรุงเทพแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงนะครับ ก็สามารถแอดไลน์มาคุยกันก่อนได้นะครับ ให้ข้อมูลรายละเอียดมาว่าลูกค้าอยู่แถวไหน อยากจะติดกล้องตัวไหนนะครับ ก็ทักทายกันมาได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ทางร้านด้วยนะครับ แล้วก็ ส่วนไหนที่ลูกค้าอยากสอบถามเพิ่มเติมก็ทักมาทาง inbox ได้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ อากาศมันร้อนก็ต้องมีพัดลมเล็กๆสักนิดหนึ่งนะครับ โอเค อย่าลืมดูท้ายคลิปนะครับ